มาแล้วมาแล้วนอทพ มาแล้วทุกท่าน มารับใช้ให้บริการ
นทพมาแล้วหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาแล้วครับ วันนี้จะพาไปที่นปคสองห้าอำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย โดยพันเอกอธิเมธสรุติเจริญวงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้าสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมของหน่วย ออกให้บริการผสมเทียมโคพันธาจิมะ พันทางญี่ปุ่นนู่นแหละครับ ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย พร้อมกันนี้ก็ได้ ติดตามลูกโคเกิด แล้วก็มีการร่วมพูดคุยกับเกษตรกรในพื้นที่ ในเรื่องของข้อมูลเฝ้าระวังโรคของสัตว์ประเภทมีกีบเนี่ยนะครับวัวควายเนี่ยหมูด้วย และวิธีการป้องกันรักษา ส่วนที่นปคสองสี่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร นาวาอากาศเอกเชิดชูชูเสนผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองสี่ ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมของหน่วยเช่นกันนะครับออกให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารและก็จังหวัดกาฬสินธุ์ ไม่ว่าจะเป็นการออกผสมเทียม ฟรีนะฮะผสมเทียมโคฟรีเนี่ย เจ็ดรายด้วยกัน แล้วก็มีการออกทำการรักษาฉีดยาบำรุงให้กับ สัตว์เลี้ยง ของเกษตรกรอีกเจ็ดรายนะฮะ ติดตามลูกโคเกิดนะที่มีการออกไปผสมเทียมเสร็จแล้วปรากฏว่าครบ ครบรอบของการ ตั้งท้องของลูกโคนี่ก็ เกิดตกลูกออกมาเนี่ย ห้ารายด้วยกัน พร้อมกันนี้ ก็ได้ แจ้งเตือน พี่น้องประชาชนในพื้นที่ถึงเรื่องของโรคของสัตว์ในช่วงหน้าฝนพร้อมกับวิธีการป้องกันรักษาอันนี้สำคัญนะครับนอกเหนือจากการเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนในการเลี้ยงแล้วก็ต้องมีการร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของโรคของสัตว์วิธีการป้องกันรักษาเนี่ยสำคัญมากเลย ปีก่อนนู้นเราเห็นได้ว่ามีการระบาดของโรคลัมปีสกิลโอ้โห ระบาดหนักเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายที่หลายแห่งก็เดือดร้อนกันเลยทีเดียว ไปที่นปคสองหก ที่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร โดยพันเอก นิติปกรณ์คชมหิตนะครับผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหก ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตออกให้บริการผสมเทียมโคให้แก่เกษตรกรที่เลี้ยงในพื้นที่บ้านหนองหอยตำบลธาตุทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร พร้อมได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการผสมเทียมโคสายพันธุ์ที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาส่งเสริม พร้อมกันนี้ก็ได้มีการพูดคุยงานด้านอื่นๆของทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหกด้วยไม่ว่าจะเป็น เรื่องศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วยนะครับถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนก็สามารถไปขอความช่วยเหลือกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่จะเป็นสองหกก็ดี สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้าก็ดีที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆได้นะครับนี่คือ บทบาทหน้าที่ของนักรบสีน้ำเงินในพื้นที่อีสานตอนบน ภายใต้การบังคับบัญชาของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี วันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่วันต่อไปสุขีมันมันยืนมันยืน
มารับใช้ให้บริการมารับใช้ให้บริการสร้างสุขพื้นฐานให้ชาวประชา